อัปเดตสุขภาพพี่พิ้งค์พลอยนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอันนี้ต้องพูดว่าเบื้องต้นเนี่ยหนูก็ไม่ได้ถามลงลึกว่าแบบพี่เป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะก็แต่ที่รู้ก็คือตามที่ช่องแจ้งว่าแบบน่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นพี่พิงพลอยเขาถ่ายละครติดติดกันมาแบบค่อนข้างที่จะยาวนานอะไรเงี้ยก็คิดว่าพี่ก็คงแบบว่าต้องการเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าส่วนตัวหนูก็คอยแชทกับพี่พิงพลอยเสมอ มีการคุยให้กำลังใจกันมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับละครหรือว่าเกี่ยวกับ ทุกๆครั้งเราคุยเรื่องแบบแฟชั่นการแต่งตัวหรือเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคุยกันเรื่องปกติ
อืม
แต่ปูเป้ก็พยายามจะไม่ถามลงลึก detail มากๆเพราะว่า ส่วนตัวปูเป้ก็คือให้พื้นที่ส่วนตัวของพี่พิงพลอยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถึงขั้นแบบว่าผ่าตัดร้ายแรงอะไรอย่างนี้ไหมเราพอจะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่ได้ถามเลยจริงๆไม่ได้ถามเลยว่าพี่เป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่คอยให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าเราอยู่กับเขาเสมอนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะสุขจะทุกข์หรือจะแบบ เราทำงานด้วยกันก็ทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันแบบสนิทกันค่อนข้างที่จะนานอะไรอย่างเงี้ยเราปูเป้ก็รู้ใจเขาว่าเขาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาส่วนเราก็แบบเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ
ส่วนตัวที่แบบรู้ตอนแรกตกใจไหมเพราะว่าเขาแบบต้องพักงานไป6 เดือน
ตกใจค่ะเพราะว่ารู้พร้อมทุกคนเหมือนกันเลยไม่ได้รู้ก่อนหน้านั้น รู้พร้อมกันแล้วก็แต่ปูเป้ก็ไม่ได้ถาม เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ให้พื้นที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ส่วนตัวที่รู้เบื้องต้นเนี่ยที่ทุกคนรู้แล้วก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่รู้ก็คือทำงานหนักมากๆเขาทำงานหนักมากจริงๆพอได้ร่วมงานด้วยเนี่ยรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆแล้วก็ใส่สุดเกินร่างกายของตัวเองอะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเกินร้อยเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะแบบต้องการเวลาพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ก็ติดตามอัพ follow up กันต่อเนื่องใช่ไหม
ค่ะเขาก็ไม่ได้หายไปไหนก็มีก็ไม่ได้แบบเงียบเลยก็มีลงรูปให้ทุกคนได้เห็นบ้างเขาก็ยังสวยเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมใช่ค่ะก็มีอัปเดตแบบเรื่องราวชีวิตประจำวันของกันและกันแบบวันนี้ไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูไปวัดไปทำบุญอย่างเงี้ยหนูก็แบบส่งให้เขาดูว่าเนี่ยหนูมาทำบุญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเชื่อว่าแฟนๆไม่ต้องห่วงเนาะ
ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะก็จริงๆพี่พลอยเขาสตรองมากยังไงเขาแบบจะกลับมาในเร็ววัน <chuckles> ช่วงนี้ก็ให้เขาแบบพักผ่อนใช่ค่ะ
อื ม เนาะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ